สวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมจ่าบอลคนรักรถไฟนะครับวันนี้อยู่ที่จุดตัดทางรถไฟถนนหนองแซงนะครับ แล้วก็อยู่ที่อำเภอหนองแซงจังหวัดสระบุรีวันนี้ถือได้ว่าเรามาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับเพราะว่าปกติเนี่ยผมก็จะถ่ายแต่จุดตัดทางรถไฟในกรุงเทพถ้าเป็นส่วนใหญ่ สำหรับจุดตัดทางรถไฟถนนหนองแซงนะครับทางด้านนี้ก็จะมีซุ้มเครื่องกั้นนะครับเป็นซุ้มเครื่องกั้นถนนหนองแซง จุดตัดแห่งนี้นะครับอยู่ทางด้านทิศเหนือของสถานีรถไฟหนองแซงนะครับประมาณสองร้อยเมตร ถ้าเราหันไปทางด้านนี้เนี่ย ซูมไปดูนะครับทางด้านนี้จะเป็นสถานีรถไฟหนองแซง นะก็เป็นฝั่งที่เข้ากรุงเทพ อันนี้ก็คือถนนหนองแซงนะครับทางฝั่งนี้เนี่ยก็จะไปอำเภอเสาไห้สระบุรี ส่วน ฝั่งนี้นะครับก็จะไปอำเภอภาชีแล้วก็อำเภอเมืองสระบุรีได้ นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศของที่นี่นะครับผม บรรยากาศก็ดูโล่งๆแล้วก็ดูสะอาดตา สำหรับวันนี้เราก็เดี๋ยวจะมาชมรถไฟกันที่นี่นะครับผมในช่วงกลางวัน ตอนนี้สัญญาณเครื่องกั้นได้ดังขึ้นแล้วนะครับถนนหนองแซง ก็มีขบวนรถเร็วที่หนึ่งสามห้านะครับกรุงเทพอภิวัฒน์อุบลราชธานี กำลังเข้าจอดที่สถานีหนองแซง เดี๋ยวเมื่อขบวนรถออกจากสถานีนะครับก็จะผ่านบริเวณจุดตัดแห่งนี้ ขบวนหนึ่งสามห้านะครับเปิดหวีดออกจากสถานีหนองแซงแล้ว ตอนนี้รถก็ทำขบวนออกมาแล้วนะครับผมเคลื่อนขบวนออกจากสถานีหนองแซง เดี๋ยวมารอดูขบวนรถนะครับผ่านจุดตัด เปิดไฟมาอย่างสวยงามนะครับรถจาก คิว เอส วาย ไฟสามดวง รถจักรนะครับมาดูหมายเลขกัน หมายเลขห้าสองสองสี่ หมายกันก็คือเรียบร้อยนะครับผม สำหรับขบวนหนึ่งสามห้าสถานีต่อไปที่จะจอดก็คือสถานีสระบุรี สำหรับในรอบนี้นะครับเราจะมาชมรถชานเมืองขบวนสามสี่ศูนย์ ชุมทางแก่งคอยกรุงเทพ ขบวนนี้ก็เป็นขบวนสั้นๆนะครับมีวิ่งเฉพาะในวันทำงาน เสาร์อาทิตย์จะไม่มีนะครับขบวนนี้ เป็นรถ ดีเซลรางสั้นๆจำนวนสองตู้ เดี๋ยวมาดูขบวนรถนะครับผ่านจุดตัดทางรถไฟถนนหนองแซง มาแล้วนะครับตอนนี้รถวิ่งมาจากทางด้านฝั่งขวานะครับ มาแล้วนะครับผม สั้นๆนะครับสองตู้ นี่นะครับขบวนสามสี่ศูนย์เมื่อผ่านจุดตัดไปก็จะจอดที่สถานีหนองแซง วันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศนะครับมาชมจุดตัดทางรถไฟต่างจังหวัดกันบ้าง ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบนาฬิกาสิบนาทีนะครับ มาชมรถเที่ยวขึ้นขบวนรถด่วนที่ เจ็ดสิบห้า กรุงเทพอภิวัฒน์หนองคาย สำหรับขบวนนี้ก็จะวิ่งผ่านสถานีรถไฟหนองแซงนะครับไม่ได้จอด คาดว่าเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับรถก็จะวิ่งผ่านจุดตัดทางรถไฟถนนหนองแซงแห่งนี้ มาแล้วนะครับตอนนี้ผมเห็นขบวนรถนะครับ โผล่มาบริเวณด้านหน้าสถานีรถไฟหนองแซงและ สำหรับขบวนเจ็ดสิบห้านะครับก็จะเป็นรถดีเซลราง ก็จะพ่วงนะครับประมาณสี่คันได้ ประมาณนั้น มาแล้วนะครับตอนนี้รถมาแล้วนะครับกำลังจะผ่าน สวยงามครับผมโอ้โห ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลา สิบเอ็ดโมง ห้าสิบแปด นาที มาชมรถเที่ยวขึ้นนะครับอีกหนึ่งขบวนขบวน ด่วนดีเซลรางที่ เจ็ดสิบเอ็ด กรุงเทพอภิวัฒน์อุบลราชธานี ตอนนี้มาแล้วนะครับเห็นแสงไฟผ่านสถานีรถไฟหนองแซง ตอนนี้นะครับไม้กั้นก็ลงเรียบร้อยนะครับทั้งสองฝั่ง ตอนนี้ขบวนเจ็ดหนึ่งนะครับผ่านสถานีหนองแซงมาแล้ว เห็นไฟนะครับทางด้านซ้าย มานะครับอย่างไว สุดยอดครับ โอ้โห แหม่ ไวจริงๆ เมื่อผ่านไปนะครับก็จะไปจอดสถานีสระบุรีนะครับเป็นสถานีต่อไป รอบนี้นะครับเรามาชมขบวนรถธรรมดาที่สองสามสี่ สุรินทร์กรุงเทพผ่านจุดตัดทางรถไฟถนนหนองแซง ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงแปดนาทีนะครับ แดดก็กำลังได้ที่เลยนะ <laughs> รถก็จะวิ่งมาจากทางด้านฝั่งขวานะครับผม มาดูว่าวันนี้ขบวนสองสามสี่จะได้รถจักรทำอะไรทำขบวน นี่นะครับจุดตัดที่หนองแซงนะครับก็บรรยาบรรยากาศเนี่ยดูสะอาดตาดี มีต้นมงต้นไม้นะครับสวยงาม มาแล้วนะครับตอนนี้เห็นดวงไฟโผล่มาแล้วนะครับ ขบวนสองสามสี่สุรินทร์กรุงเทพ น่าจะเป็นรถจากอันสตอมนะครับใช่แน่นอนอันสตอม มาแล้วนะครับ สี่สองสองอ่าสี่สี่สองศูนย์ สำหรับขบวนรถนะครับเมื่อผ่านไปก็จะเข้าจอดที่สถานีรถไฟหนองแซง แล้วก็หนองกล้วยนะครับแล้วก็ชุมทางบ้านภาชี ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาบ่ายนะครับเราก็มาพบกับรถเที่ยวเข้ากรุงเทพ ขบวนรถด่วนที่เจ็ดสิบสอง อุบลราชธานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับผม เดี๋ยวเราเดินมาดูทางด้านนี้นะครับ สำหรับขบวนเจ็ดสิบสองนะครับก็จะวิ่งผ่านยาวนะครับ จะไปจอดอีกทีก็ชุมทางบ้านภาชี แล้วก็อยุธยา แสงมาแล้วนะครับผมจากทางด้าน ฝั่งสถานีหนองสีดา โอ้มาอย่างไวเลยนะครับ ตอนนี้ขบวนรถก็ผ่านสถานีหนองแซงเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นขบวนสองสามสามกรุงเทพสุรินทร์ เดี๋ยวจะมีรถสินค้ามานะครับก่อนขบวนสองสามสาม ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงครึ่งนะครับเดี๋ยวจะมีรถสินค้ามาเป็นรถบรรทุกก๊าซนะครับขบวน หกห้าสอง ต้นทางนครสวรรค์นครสวรรค์ปลายทางบางละมุง อันนี้น้องออโต้นะครับ นี่น้องออโต้นะครับก็อยู่ที่หนองแซงนะครับ <laughs> ยืนหล่อเลย น้องก็ชอบถ่ายรูปนะครับผม <laughs> วันนี้มาถ่ายด้วยกัน โอเค รถไฟมาแล้วรถไฟมาแล้ว <laughs> ขบวนรถสินค้าที่หกห้าสองนะครับ นครสวรรค์บางละมุง วันนี้ก็มาในช่วงบ่ายเลยนะครับถือว่าเป็นความโชคดีที่พวกเราได้เจอ รถบรรทุกก๊าซนะครับผม มาแล้วนะครับตอนนี้เราเห็นดวงไฟนะครับ จากทางด้านฝั่งสถานีหนองแซง รถจาก คิว เอส วาย แน่นอน โอ้หลิวสวยงามนะครับรถแก๊ส มีวีทักทายนะครับ ห้าสองศูนย์เจ็ด โอ้โห สวยงามจริงๆครับรถแก๊ส หมายกั้นขึ้นนะครับผม เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นขบวนสองสามสามแน่นอน ขบวนรถธรรมดาที่สองสามสามนะครับ กรุงเทพสุรินทร์ ตอนนี้จอดอยู่สถานีรถไฟหนองแซงนะครับ เห็นลักษณะแล้วน่าจะเป็นรถจักรฮิตาชิทำขบวนมา ช่วงนี้พี่ฮีก็ รับบทรถธรรมดารถชานเมืองเนี่ยนะค่อนข้างบ่อยนะครับผม หลังจากที่ คิว เอส วาย เนี่ยมา <laughs> ก็เป็นอะไรที่สวยงามดีนะครับรถจักรฮิตาชิเสียงหวีดเนี่ยก็เพราะ มาแล้วนะครับตอนนี้ขบวนรถเคลื่อนขบวนออกจากสถานีหนองแซงมาแล้ว เดี๋ยวมาดูขบวนรถนะครับผ่านจุดตัดทางรถไฟถนนหนองแซง โอ้เสียงเครื่องกระหึ่มเลย อ่าเป็นหมายเลข สี่ห้าศูนย์สี่นะครับผม สำหรับขบวนสองสามสามนะครับเมื่อออกจาก หนองแซงไปเนี่ยก็จะไปจอดที่สถานีหนองสีดาบ้านปอกแป๊กนะครับแล้วก็สถานีสระบุรี ตอนนี้เวลาบ่ายสองโมงสามสิบห้านาทีนะครับมีรถสินค้ากำลังจะวิ่งผ่าน ก็ถือว่าเป็นของแถมนะครับสำหรับวันนี้ สำหรับขบวนรถที่จะผ่านนะครับก็เป็นขบวนรถสินค้าที่หกหกห้า ต้นทางแหลมฉบังนะครับปลายทางบ้านใหม่ เป็นรถสินค้าสายเหนือ เดี๋ยวก็จะมาจากทางฝั่งขวานะครับผม ถือได้ว่าวันนี้เราก็โชคดีนะครับได้เจอรถสินค้าเนี่ยสองขบวนนะขบวนหกห้าสองแล้วก็ขบวนหกหกห้า ก็ขออนุญาตเปลี่ยนมุมนะครับพอดีรถกระบะมาจอดบัง <laughs> มาแล้วนะครับขบวนหกหกห้ารถจากฮิตาชิด้วย สีสวยนะครับผม สีเดิมๆสี่ห้าหนึ่งเจ็ด โอ้โหสวยงามครับผม ก็มาอย่างสวยงามเลยนะครับฮิตาชิสีดั้งเดิมนะครับละอ่าสี่ห้าหนึ่งเจ็ด พร้อมกับตู้คอนเทนเนอร์ ก็มุ่งหน้าไปสายเหนือนะครับเดี๋ยวผ่านหนองแซงหนองกวยแล้วก็จะเข้าขอดลายนะครับแล้วก็ไปทางหนองวิวัฒน์ท่าเรือ ขึ้นสายเหนือต่อไป สำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศที่จุดตัดทางรถไฟถนนหนองแซงนะครับผม ที่อำเภอหนองแซงจังหวัดสระบุรี ก็เป็นการเปลี่ยนบรรยากาศ มาดูรถไฟ จุดตัดนะครับที่ต่างจังหวัดกันบ้างปกติก็ถ่ายที่กรุงเทพมาบ่อยแล้ว เดี๋ยวต่อไปก็จะพยายามนะครับออกต่างจังหวัดมากขึ้น คลิปในวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ